เอ้ยบอลลูบอลลูขึ้น
อุ้ยพี่ฟิวเฮีย
ไม่ได้น้อง
เทเซอร์เทเซอร์มาเป็นสายเลยเหรอ
ลุกลอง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 
ยิงผมมันยิงผมมันยิงผม
สวยสวยสวยแตกหนึ่งแตกแตกแตกหนึ่ง
ผมตายเนี่ย ดึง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 
พี่ฟิวเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยกูวิ่งออกมาเจอพอดี แปะแล้วก็ อี เอส ซี แปะแล้วก็ อี เอส ซี เหรอ
ใช่ใช่ลุกลุกหน้าหน้าผมมีคนนะลุกลุกที่พี่กำลังจะเข้าอ่ะ
แปะโคตรใจเย็น
เอาระเบิดยัดอ่ะเอาระเบิดยัดหน่อย
หายไม่กี่ชีวิต
เดินวิ่งออกมาวิ่งออกมา
ไปตั้งรับในบ้านละ
ตายตายตายซีโร่ทีใครจะรีใครจะใครใครเกิดช้าไหมยิงผมได้นะใครเกิดช้า
ฟิวกู
เกมพี่น็อตแตกอ่ะพี่น็อต
เอาไม่ทีทีนทีเราไม่มีแล้วอ่ะ
มีมีทีนี้อยู่ในกระป๋อง แต่ไม่ได้เอาเข้าไป
ฟิวโดนหัวเออโดนไอ้เหี้ย เอ็ม ทู น่ะเหรอพี่
เฮ้ยพี่พี่เข้าได้เปล่าฟิวครบครบครบหน่อยนะทีนทีมาแล้ว
ตรงนั้นแหละ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
แปะฟาวดิฟิวไม่แปะฟาวเหรอ
ไปไหน
เฮ้ยข้างนอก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 
โอ้โดนว่ะไอ้เหี้ยทีนทีอยู่พี่ เฮ้ย
ปืนด้วย
มันเซิร์ฟตกมันเซิร์ฟตก
ฟิวฟิวฟิวตรงกูตรง
ฟิวฟิวมันมันกำลังวิ่งเข้ารูแตกอะฟิว
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งข้างนอกตัวนึง
ข้างนอกอะมันกำลังเข้ารูแตกอะ ประเด็นคือตอนเนี้ยคือมันรู้มันรู้จุดกล่องจุดเตียงเราด้วย
มันรู้นานแล้วพี่แต่มันทำอะไรไม่ได้
อย่างเงี้ย
โอ้โหเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เราถูก โอตายอ่ะตัว เอ็ม ทู วิ่งถ่ายออกมาแล้วนะ ไป
เล่นเคาะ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 รอบนอกเคาะเคาะกดไว้
มีแต่กล่องที่ยังไม่ได้เอาไปไอ้ยังยังไม่ได้เนี่ยยังไม่ได้เอาขึ้นรถอ่ะ
ใช่ใช่มันมันจะยิงรถเรา
จะยิงรถเรา
ไหนวะ
แม่งวิ่งไถ่ซ้ายหมดตอนเนี้ยพวกมัน
มันจะมันจะเอา อาร์ พี จี มาพี่
ใช่มันจะเอา อาร์ พี จี มายิงรถ
อยู่ไหนอะอะไรวะ
บนลูปไง
เราต้องเอาคันดำใส่ของไว้นะเพราะว่า
อยู่ข้างล่างแล้ว
ไอ้ปืนหมดแล้วเหรอ
เอ้ยมันวิ่งไปที่กล่องนะระวังนะไปดูให้ได้ดูให้ได้
นี่วะ
เอาไว้กล่อง
โอ้โห เออวะ
ไม่ไม่ไม่เล่นกล่องเดียวไปเดี๋ยว
เจอกู
หาไม่เจอว่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเล่ให้เดี๋ยวเล่ให้เดี๋ยวเล่ให้
พวกเราเข้าบ้านได้แล้วเนี่ย
เล่นมึงต้องสามสี่คนเลยเหรอ
เฮ้ย
กูวิ่งเข้าบ้านไม่
กูโดดล่มไปเปิดเอง
เฮ้ย ทำคนบ้านเดียวกันนะต๊อบ
กู
กูเจอกระเหี้ยกระเป๋าขุมสมบัติกระเป๋าระเบิดเจอกูมา
เฮ้ย ตัวล้อนอกขวาตัวนอกขวา
เฮ้ยมันมันรีเลย์ป่ะวะ
ตัวนอกขวากำลังอ้อมอ้อมมาทางรถเรานะ
เฮ้ยเย็นลงทางสุดยอดน้องอยู่ใน
เรียกผมว่าพระเอก
เร็วน้อง ตายเซเลกี้ตายชั้นล่าง
เรียบร้อยฟิวแปด
มีตัวสูตรมีตัวสูตรกำลังเดินอ้อมนะ
หลังรถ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 ต้องรู้แตกหลังรถตรงตรงนี้รู้แตกนะ
เฮ้ยเอาล็อกออกไม่ได้หรอวะ
ใครตายอ่ะ
ไม่ได้พี่ยังยืนไม่ได้
ฟังนะ แปะแม่งหมดทุกห้องอ่ะ
ห้องฝั่งตรงข้าม
ห้องตรงอ่ะ
ห้องฝั่งตรงข้าม ห้องฝั่งตรงข้ามตรงข้ามผมอะตรงข้ามชื่อผม
ไปไปไป
ทีนทีนะทีนทีมาแล้วนะ
ขอร้องเลยช่วยช่วยดูดูก่อน
ดูรูแตกอ่ะเฮ้ยขยับเราเราเราขยับรถได้อีกวะ
ไผ่ลงช่างก็ได้ฟิว
นอนควายอยู่เฮ้ยนั่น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  ตาย เคแหละ ที่นี่ยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมก็ปรับสองสองร้อยนี่หว่า
เอ้เอฟิวกำลังวิ่งไป
เฮ้ยยังไง
พี่น็อต
เดี๋ยวพี่น็อตยัด
โอนเรียบร้อย
หาย
ต้องเล่นถังขยะด้านล่างมีปืน ตายตายไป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  นี่เอ้ยเอ้ยใครใครอยู่มั่งเอาออกออกมาประตูอีหน่อยดิ
ตายมาเงียบ
นี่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 
มาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเห็นเห็นชื่อพี่เปล่าต้นไม้ใหญ่เลยต้นไม้ใหญ่ มันอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ฟิว นี่นี่มันนั่งมันนั่งอยู่มันนั่งอยู่
อะไรอะไรอะไร
มาเชมาเช
ตายตายหนึ่งหนึ่ง
เอา
ด้วยมีกล่องด้วย ต้องผมต้องผมต้องผมใต้ตีนใต้ตีน
ตายตายไปดูเยอะนะ เห็นปะ
มันเล่นมันเล่นกันอยู่ด้านนอกเว้ยพี่เขตมันเล่นอยู่แถวเขา
ต๊อปไปตัววิ่ง
เขาหัวเมือง
ตายตาย เอ็ม ดี เอ็ม ดี
เขาเขาหน้าเมืองกำลังวิ่งเข้า มาเชหลายตัวเลย นู่นมาเชวิ่งอยู่กลางทุ่งเลยนู่นน่ะ
ตายตายตาย เอ็ม ดี เอ็ม ดี
ไอ้ไอ้หัวทองมันตายอย่างไวฟิว
มีมาเชวิ่งเข้า วิ่งเข้าออฟเตียงตาย เอ็ม ดี โก
ข้างล่างพี่ปะ
นี่นี่ทีทีทีอยู่นี่ไม่ยอม
เฮ้ยใครต้นเสาไฟฟ้าสีเหลือง
ตายตายวายดูเค
แรกของเรา
ต้องลื้อทำไม
โอ้โหชื่อซ้อนไอ้เหี้ย
ข้างใน
อยู่ไหน
ข้างล่างลงล็อกเล็กข้างล่าง
ตายไวเลย
เอาไว้เข้าไปดู
ได้ไหมสามารถยกได้
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่สองร้อยเมตรยิง
เอ้ย
ตายไวดูเค
ไปปะ ล่างล่างสาวสามจีตรงริมถนนตายเลยปะ
กินรถไฟ
ตายกี่ทูเอวีที่พื้นเนี่ย วิ่งเข้ามาแล้ว
ชั้นสองหรือชั้นสามชั้นชั้นบนหรือชั้นล่าง
ไม่ทันแล้วน้องชาย
ตาย
เออ สุภาพบุรุษชุดส้มอ่ะน้อง
เข้าเลยไงน้องอีโก้ พ่อกูตาย
ไม่ใช่โดนยึดธงแล้วจบเลทเราต้องออกจากบ้าน
นี่นี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่นี่ทางซ้ายเลย ใช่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  โคตรไกลเลยสัตว์ หักหัวดีกว่า
ทีวี
สวยน็อต โอ้โหเกิด
ถือว่ากดส้นตีนมากนะครับตีแต่ยีนี่ กูยังฉุนอยู่เลยเนี่ย
ที่ร้านติ่มซำกูยังไม่เสร็จเลยมาเปิดร้านติ่มซำกูจะได้ ควย <laughs> ยังไม่ได้จำหน่ายเลยเหี้ย กูแค้น โต๊ะมันโต๊ะโต๊ะข้างหน้านี่แบบสำหรับลูกค้านั่งนี่คือไปหมดเลยอ่ะโอ้โหกูแค้นจัด
พวกเหมายกร้าน
ไอ้เหี้ย
เก็บแล้วเดี๋ยวก็เพจแล้วก็เพจแล้ว ตรงไอ้ รถไฟเหลืองอ่ะข้างๆรถไฟใหญ่อ่ะ
เฮ้ยใครยิงอ่ะข้างหลังเออ
เนี่ย ดีโล่งๆน่ะ
นี่เล่นข้างนอกแล้ว
เฮ้ยมากดเปิดไฟฉายยังไงวะพี่ เฮ้ย
เออ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย ลูกหมดไอ้สัส ตรงตรงล่างวะ
สวย
ตายไปแล้ว ตายไว้สัตว์มันอยู่
เอาไป ไปกันต่อ เหี้ยปืนลูกหกเม็ดไอ้สัตว์เอ้ย อยากพังเรือแม่งที่ไหน
เอ้าที่ถ่าย
รถข้างๆรถเลยข้างๆรถข้าง
ๆโอ้โห เราเหยียบหัวแล้วเราก็ไปวิ่งจูบมันเลย
ใส่เลยน้อง สุด
ไม่มี
อูกาอูกาอูกา
พี่มันจอดในบ้าน
ตอนนี้พี่อยู่ไหนไปดูตอนไปดู
จริง
ตายตาย
โอ้ยเหี้ยตามวิดีโอ
ต่ำเนาะ
จุดสามจุดเนี่ยนะ
ไม่กล่องกล่องข้างบ้านที่ข้างโรงหมอสิ
โรงหมอไอกระท่อมตอนรักใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนั่นละ
โอ้
บนเขาบนเขาหน้ากูหน้ากู
ไปตัวนึง
ข้างบนมาอีกที่นึง
พี่ยงเดินผ่านไปแล้ว ตาย
ตรงไหนกัน
ข้างในพี่ ยาวเนี่ย
ใต้เคนใต้เคนใต้เคนพอดีเลย
โอ้ยแม่เย็ด
พี่หันหลังปุ๊บมันยิงหลังพี่เลยอะ พี่หันหลังให้โกดัง
ริมท่าออกท่าน้ำริมริมท่าน้ำสุด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่บนหลังคาเลย ลวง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 
กระดอ แล้วพี่ไปเก็บ
หน่อยวิ่งใต้บันไดอยู่
เดี๋ยวมายอมพี่ฝากขอแป๊บนึงนะ
มึงบัว อยู่ไหน มาปะ
อ๋อรอ
โดนเลย
ตาย เอาเว้ย
นี่มันทางไหน
ตายเรียบร้อย
เดินโดดลงลงมา
ไม่ใช่ตัวนี้นะ รอรอรอ ตายเดี๋ยวตาย
สวย
ให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อย
ที่มันฟันพี่ไม่ตาย มาแล้ว
เรียบร้อยเลยกู ตายเรียบร้อย
เป็น พี่พี่ไม่ถึง
เฮ้ยกระโดดบนหัวเร็ว
เลย ตาย มีตัวโดดตัวโดดตาย ตายควาย
หน่อยเร็ว
ศึกบางประจันนี้ อ้าวตายคู่